ดาวอังคารย้ายไปราศีมีน พบวินาศดวงเมืองและดวงโลก วันที่ 23 เมษายน 2567 ส่งผลอย่างไรต่อชาว 12 ราศีนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษระวังการทำงานที่ผิดพลาดนะคะ ก่อความเสียหายให้กับตนเองแล้วก็ส่วนรวม อย่าใจร้อนวู่วามทำอะไรตามอารมณ์นะคะ ให้ควบคุมสติแล้วก็รอบคอบให้มากๆ ชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีโชคลาภจากคู่ครองหุ้นส่วน จากต่างประเทศจากแดนไกล ชาวราศีมิถุนนะคะ จะมีงานเข้างานเยอะนะคะ แล้วก็มีพลังในการทำงานสูงมาก ชาวราศีกรกฎนะคะ จะได้บ้านได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์ได้มรดกค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ญาติจะเจ็บป่วยนะคะ เข้าโรงพยาบาล ถึงขั้นเสียชีวิตระวังรถยนต์ เครื่องยนต์กลไกในบ้านเสียหายต้องซ่อมแซม หรือว่าทิ้งไปเลยนะคะ ชาวราศีกันนะคะ จะมีบุคคลดาวอังคารเนี่ยเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเข้ามาเป็นมิตร หรือเข้ามาชอบนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ให้ระมัดระวังการผิดใจกับคู่ครองหุ้นส่วน แล้วก็การเสียเงินการเป็นหนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกบริวารจะก่อปัญหาให้ค่ะ ชาวราศีธนูจะได้รถยนต์คันใหม่นะคะ ชาวราศีมังกร จะมีมิตรดีๆ เข้ามามากมายส่งเสริมให้มีความเจริญก้าวหน้า ชาวราศีกุมจะได้เงินนะคะ จากเพื่อนจากมิตรสหายที่เขาเคยยืมเงินคุณไปนะคะ แล้วเขาคืนมา ชาวราศีมีนนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวการเงินนะคะ แล้วก็เป็นดาวคาดลัคนาราศีมีนด้วย ในบางคนเนี่ยถ้าเกิดโคจรมาดีทางทักษะไม่ได้เป็นกาลกินีหรืออุตสาหะเนี่ย ก็จะได้เงินก้อนโตนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีจรเข้ามานะคะ หรือเป็นอุตสาหะเนี่ย ให้ระมัดระวังจะเกิดศัตรูเกิดคดีความ และมีเรื่องมีปัญหาให้เครียดได้ค่ะ